อย่าห้าวอย่าห้าว อย่าห้าว
แข่งกันฉีกเสื้อใครฉีกได้เสร็จก่อนคนนั้นชนะได้แต้มไป
เก่งเก่งหนึ่งสองสองตั้งไป ตั้งไป
บอลไหนลองดู อร่อยยังไงอร่อยเบอร์หนึ่งอร่อยเบอร์หนึ่ง
รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อส่งเสริมมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการใช้ชีวิตคนเดียวพิเศษโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
ไอ้กัสไอ้เต๋าไอ้อ๊อดมึงพาพี่นุ้ยมาทำไมที่นี่กันวะเนี่ย
แก๊งวัยรุ่นรังสิตไอ้กลุ่มโอฮาน่าพี่มันชักจะเหิมเกิมใหญ่แล้วมันว่าพวกเราพวกสุดปอกเนี่ยว่าดอยพี่ว่าอ่อน
กลัวทำไมคราวก่อนไอ้แก๊งลังสาดมายังเด็ดบีออกมายางยังติดมืออยู่เลย
โอ้ยพี่อันนั้นไม่กล้าสู้แล้วเดี๋ยวต้องล้างมือยาวมันเหนียว
อันนี้เขาเรียกเด็กชานเมือง
ใคร
เนี่ย
ไม่ใช่ใครตอกเลยปกปัง
เขาทำตึกพี่นุ้ย
ไม่รู้ว่าพี่มา
พี่นุ้ยมาพี่นุ้ยมาครับ
ไม่ต้องพูด
เอาอะไรกัน
เอาเป็นลายๆไปแล้วมึงอะโดนอะไรมัน
โอเค ไอ้กัดโดนคนเดียวใช่ไหม
มันไม่ปานีพี่ขนาดมันจะตบผมผมเอ่ยชื่อพี่นุ้ยแล้วนะ
บอกว่าชื่อพี่นุ้ยร่มเกล้า
มันไม่ตบผมแล้วพี่
มันทำอะไร
มันกระทืบผมแทน
เอาไว้ไม่ได้แล้วมันอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อยู่เนี่ย
ในเนี่ยพี่
เอาไปดูดิเฮ้ยเดี๋ยวนี่มึงพากูมาร้านขายรองเท้าเหรอเนี่ย
โอ้โห ไม่ใช่แก๊งมันใหญ่คนมันเยอะ
แจ้งตำรวจดิตัดทำเว็บพนันมาเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าไม่ใช่บริษัทนะแม่งต้องเปิดบ่อน รองเท้าเยอะขนาดเนี้ยไอ้อ๊อดตะโกนเรียกพวกมัน
เรียกมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเหรอ
เต๋าเหรอ
โอฮาน่า มึงอยู่ในนั้นหรือเปล่า
มึงที่เปล่า
ออกมาดิ
มาดิ
กู
กู
อ๊อดอุทัย
อยู่ใจ
มาแล้วเปิดประตูให้กูด้วยออกมาเลยไม่งั้นตายทั้งหมด
งง
พี่กระซิบยาวไอ้นี่มัน
เรียกมาแล้วกูกลัวท้องที่
สวัสดีครับ
ไอ้นี่แหละไอ้หนวดพี่ไอ้เนี่ยแหละที่ทำร้าย
ได้ยินเหมือนเสียงมีใครพูดตามใครไม่รู้เมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เนี่ยเหรอ
ไอเดีย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ใส่หมวกได้จิ้ม
อย่าอย่าอย่าคุณอย่ามาไหว้ผมคุณมาทำผมเนี่ยคุณไปทำพวกผม
โหนี่พ่อค้าขายสเต็กไอ้เวรไอ้อามึงทำร้ายน้องๆพี่เหรอ
ผมไปทำเมื่อไหร่
ตบซะเสื้อผมแขนขาดเลยดูดิ
เฮ้ยตบยังไงไม่มีเล็บ
ตบไปแล้วเอามีดกรีด
โอ้โหมึงนี่โหดร้ายมากเลยนะเนี่ย
ผม
ใช่คนนี้ป่ะ
ใช่
ถามดิ
ถามสิ
มีปัญหาอะไร
ถามสิ
ใครถาม
สิ
อ้าวหาวะ
ว่าไงออส
ว่าไง
มีปัญหาอะไรเปล่า
เขาเป็นนักเลงที่ไม่มองหน้าคุณ
อ๋อโอเค
แต่หูฟัง
มีปัญหาอะไรผมหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแล้วมาทำไม พวกคุณนี่ผมว่าจะไม่แบบว่าแสดงตัวตนแล้วนะ
เฮ้ยทำไม
พวกคุณมาหยามถึงหน้าออฟฟิศผมเลยเนี่ย
เออ
ผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
ตีหนึ่งแล้ววะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ล้อดิ ล้อดิล้อดิ
ผมมาดีมามือเปล่าไม่มีอาวุธ
โอ้โห
ผมมาแบบไม่มีอาวุธ
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่นุ้ย
ยังไงคุณยังไงทุกคน
นี่ ใครพูดตามใครเมื่อกี้ใครพูดใคร
เออ
อะไร
ใครเรียก
ไอโอหน้าอะไร
ไอ้บอกว่า
เมื่อกี้มาตะโกนมาตะโกนมาบอกว่าเว็บพนันด้วยสัตว์เมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ไอออสอะมันบอกว่าอยากจะมาหาโอฮาน่าเพราะว่ามันดูคลิปดูอะไรแล้วมันชื่นชอบมาก
เออ
ก็เลยอยากมาเจอพี่ๆออสเราพูดอย่างนั้นจริงป่ะ
ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้ยินอย่างนี้พี่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไอออส
พี่บอกพี่จะมาช่วยผมเนี่ย
บอกว่าออสอะอยากพามารู้จักพี่โอฮาน่าถูกป่ะ
เออ
เออนี่ก็มากันแล้วสวัสดีพี่เขาที่
โอ้โหนี่สองสีเลยเข้าข้างในดีกว่าพี่
เฮ้ยไปมา
เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าข้างในว่ามันเป็นการเป็นงานมันไม่ใช่ว่าเนี่ยถึงกระจกมืดก็จริงแต่ว่าไม่ใช่เว็บพนัน
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเว้ยอย่า
ขอร้องขอร้องอย่าเฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ย ใจร้อนไอ้นุ้ยอย่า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 เฮ้ยอย่าเว้ยอย่า
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เชิญเชิญเชิญครับเชิญครับนี่คือออฟฟิศโอฮาน่าครับที่ถ่ายทำกัน
ก็ถ่ายกันตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
ใช่ครับเฮ้ยทุกทีเห็นออกไปข้างนอกด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับจะมีทุ่งนาด้วยเวลาถ่ายกันผมก็ถ่ายกันเป็นทีมงานนะครับก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเวลาไปถ่ายอะไรเวลาจะก็จะก็
ใช่ ก็จะเป็นแบบใกล้ชิดกันสนิทกันครับผมสนิทกันรู้จักกันมานานเลยแล้วนี่มีตึกเดียวเหรอ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ มีตึกเดียวแต่ว่ามีชั้นหนึ่งเฮ้ยตรงเก้าอี้นี้สวยนะพี่ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้
ได้ได้ได้ครับเก้าอี้
อ่าแต่เก้าอี้นี้ก็เวลาเวลาถ่ายคลิป
เป็นเป็นรายการบ้านถ่าย
ก็เป็น background
ได้ครับ ใช่เอาไว้เล่น
ใช่
เหมือนโรงหนังเฮ้ยเคยดูโรงหนังมั้ย
กัน
ใช่
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
ใช่
คือห้องประชุมก็ตรงนี้เลยป่ะตรงนี้
เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้นมีกระดานด้วยมีกระดานด้วยพี่มีกระดานมีกระดานด้วย
ไม่กระดานกระดานมีกระดานมีกระดาน
มีกระดานด้วย
มีกระดานมีกระดาน ขยายตึกเพิ่มเลยวะ
พวกมึงก็ไม่ต้องชิดขนาดนี้ขยายขยายหน่อย
กี่คนนะในนี้กี่คนโอน่าเนี่ย
เออ รวมยี่สิบฝาครับ
โอ้ยนี่บริษัทใหญ่นะ
ยี่สิบฝาใช่รวมเด็กฝึกงานด้วยรวมพนักงานด้วยส่วนมากจะถ่ายรายการโอฮาน่าบ้าถ่ายแต่ตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับพี่
ได้ได้ได้
มีตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องท่าพี่พี่ดื่มน้ำปัสสาวะได้นะครับ
เฮ้ยดื่มน้ำแล้วก็เข้าไปปัสสาวะได้
ถูกต้องครับผมที่ห้องน้ำก็ปกติไม่มีอะไรมากห้ามสูบบุหรี่แต่ว่าดูดกัญชาได้
อยู่ในนี้ได้
เออฝั่งนี้ก็เป็นสวัสดิการครับผมข้างบนพี่ข้างบนคือการเขาเรียกว่า editor นี่คือเอ่อตัดต่อครับ edit ก็จะทำงานกันที่นี่เลย
อ่าระบบของ editor คือเราจะทำงานเป็นครอบครัวเรารักกันครับผมเรา
ครับ ครับ
มีอะไรเราพึ่งพากันทำงานเนี่ย
เฮ้ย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 เหี้ยแม่งเลย
ครับผมเราพี่น้องมีอะไรให้อภัย
ใช่ใช่
เดี๋ยวถ้าคอมพังนี่ไม่คุ้มเลยนะ
ต่อกัน
แต่วันนี้เห็นคนน้อยๆครับเพราะว่าเราเข้างานกันสิบเอ็ดโมงตอนนี้มันเก้าโมงสิบโมงยังไม่มากัน
ถ้าเป็นที่อื่นก็แปดโมงเก้าโมงเข้าแล้ว
ใช่ที่นี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง
ทำไมเราถึงลากให้ไปสิบเอ็ดโมง
เพราะว่าผมเข้าใจวัยรุ่นทำงานเขาไม่ตื่นเช้ากัน
เพราะเขาทำงานดึกใช่ไหม
ใช่เคยบังคับให้ตื่นเช้าแล้วเอ้ยทำงานไม่ดึกเลิกห้าโมงปกติเลยครับ
เหรอ
ใช่แต่เคยให้ตื่นเช้าแล้วก็แบบงงเงียกันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มัน
งานไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ก็เลยว่าแล้วแต่ละการให้
เฮ้ยนี่ดี
ทำงานด้วยสบายใจไปด้วย
ผมมาสมัครอยู่นี่ได้ป่ะ
ได้
ไปได้เลยนะไปได้เลยนะ
พี่
ไม่มีใครห้ามเรา
ดึงไว้ก่อน
อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเร็วสิ
เออคิดก่อนพี่สักวันสองวัน
มึงมึงมาดูรู้ทางก่อน
อันนี้คือโล่แห่งความสำเร็จของคนทำยูทูบเบอร์กำลังจะทำให้ได้โล่เงินเอ้ยโล่เพชร
โลเพชร
โลเพชร
ใช่ครับ
ด้วยใช่ป่ะ
รวมก็คือสิบล้าน subscribe
ใช่
แล้ว
แต่ก็
ไปบวชมาเหรอ
ใช่พี่รู้สึกรู้สึก
ใช่
แล้วไปบวชให้ใคร
ตอนแรกกะจะบวชให้พี่แต่พี่ยังไม่ไป
โอ้ ไม่ได้ไปงาน ไม่ได้ว่างไปงานบวช
ใจหายใจหาย
จะมาบวชให้กูทำไม
ขึ้นชั้นสามไหมพี่ขึ้นไหม
ชั้นสามมีอะไร
มีเก็บ prop มันรกมากพี่มีงูผมเก็บงูไว้สี่ตัว
อยากดู prop
อ่ะได้เลยพี่
โอ้เยอะจริงๆเลย
ประมาณนี้ครับ
ส่วนมากซื้อหรือว่าเป็นเสื้อผ้าเราเองเอามาผสมด้วย
ซื้อครับถ่ายคลิปทีซื้อที
มีแบบว่า rerun ใช้ใหม่ป่ะ
มีครับเวลาเรานึกออกว่ามีเสื้อผู้คุมอยู่แล้วก็เอาสามาใส่ได้
พอนาคเอ้ย
นโมยชา
นโมตัสสะ
ยาโต
ภะคะวะโต
หาโต
อะระหะโต
กลับมา
กลับมา
ลาโบยาชา
จะพาไปขุดสระ
ไม่ทำไม
มาทำไม
กลับบ้าน
กลับบ้าน
บันนุ้ย
บ้านนุ้ย
บันกัด
บ้านกัด
บันเต๋า
บ้านเต๋า
อื
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่เอาพี่พี่
ซึกไปซึกไป ไอสัตว์ไม่ได้บวชแล้วของ
อ่าเนี่ยวันนี้พี่ก็ได้มาเห็นแล้วว่าพี่ๆโอฮาน่าเนี่ยเขาอยู่กันยังไงทำอะไรที่ไหนกันบ้างแต่อย่างที่รู้กันว่าพี่นุ้ยจ๋าผมจะบอกว่ามีหนึ่งเนี่ยต้องไม่มีสองต้องมีแก๊งวัยรุ่นแก๊งเดียวเท่านั้นที่เจ๋งที่สุดในทุกๆย่าน
เฮ้ยนี่จะมาเอาแก๊งไปอีกเหรอเนี่ยคำว่าสุดปอกเอากูอีกแล้วเนี่ย ฮะมึงไม่พอเหรอ
เล่นแม่งเขาเล่นแม่ง
เอาของอาไป
ของผม
ไม่กล้าใส่เลย
ของผมสุดปออกปอกอันนี้มีลอลิงเข้ามาตัวหนึ่ง
อ๋อ
ปลอก
เป็นแบบหลบลิขสิทธิ์
อ๋อการเดินฟ้อง
เดี๋ยวก็ทวงเอา
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาวัดพลังกันหน่อยดีกว่า
ก็ยังไงดี
ว่าแก๊งพี่กับแก๊งสุดปอกของผมเนี่ยใครจะเจ๋งกว่ากันแข่งกันฉีกเสื้อ
เอาได้
ใครฉีกได้เสร็จก่อนคนนั้นชนะได้แต้มไป
ผมคนเยอะกว่านะ
ผมต่อให้เลยเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองแปดต่อสี่เฮ้ย
มึงอยู่นู่น
นี่ตรงนี้
นี่ดีกว่า
เขาไม่เอาเราอยู่ไหนก็ไม่มีใครเอามึงอะ อยู่ได้กับพวกพี่
อยู่พวกเราเนี่ย
เชื่อดิตื่นก็สายไอ้เวร
ผมต่อให้สี่ต่อเจ็ดเลย
อ่าได้
เบงกล้าม
ขอดูเสื้อดิ
ขอดูหุ่นหน่อย
เล่นทุกวันให้แม่กล้ามขึ้นเป็นซี่เลย
เป็นลูกเป็นลูก
พวกเราพร้อมไหมพร้อมพร้อมป่ะ
พร้อมครับพี่
พี่จะนับหนึ่งถึงเช้า
สามพอพี่
เก่งเก่งหนึ่งสอง
สองสามไป ไป
แต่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  แต่
เน่เน่
อ่าอ่าแต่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 โอ้โห
ไม่ได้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 
นี่คนนี้คนนี้
ดู
ใช้ใช้มือช่วย
สรุปคะแนนหน่อยครับพี่ครับ
สรุปคะแนนครับเกมนี้ครับฝั่งสุดปอกนุ้ยอ๊อดกระเต๋าชนะครับ เบ้งเบ้ง
โอเคชนะใช่ไหมทีมนี้
ชนะครับ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงไก่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลากไปกินกันที่นู่น
เออเอาไปกินข้างนอก
พาไปกินที่ทุ่งนาโน้นเป็น location ของโอฮาน่าที่ถ่ายทำนู้น สามสามแต้ม และนี่ครับผมไก่เอามาให้น้องอ๊อดโดยเฉพาะ
โอ้ยรางวัลของคนชนะ
เขาบอกเลยว่าอยู่ในบริษัทฮาเนี่ยพูดแต่เรื่องไก่ไก่เข้าไปในหัวบางทีผมกลับบ้านไปผมฝันนะ
ไก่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 
ชอบกินไก่มากไปอุทัยไปบ้านก็ชวนคนเขากินไก่แล้วนะ
ต้มไก่
ต้มไก่อีกให้คนกินไก่อะเดินกลับบ้านมาเสียงกระดูกดังก๊อบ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 
เกาเกา
เกา
นะทำไมถึงชอบ
ชอบพอชอบ
เอาแล้วหมูไม่ชอบเหรอ
ไม่ปลากินไหมปลาไม่ได้
ไม่เห็นมันเห็นกินปลาร้าอยู่ต้มตำมาที่กินร้านเจี๊ยบกันอะ
ไปมอง
มองมองหัวจะตีเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบร้านเจี๊ยบอ่ะ
ร้านไหน
ร้านเจี๊ยบอะอยู่ใกล้เนี่ย
อ๋อเป็นที่แพงแพงแพง
อ๋อร้านร้านเจี๊ยบมันแพง
ไม่ไปแล้วแพง
ไม่ไปโอ้อ่ะไหนไหนลองกินสักคำหนึ่งปึ๊บ
วางเข้าไปล่ะไม่หยิบขึ้นมา
โอ้ย จมูก
ถูกแล้วโอเค
เอ๊
มึงจำไว้นะเนี่ยเล่นถึงจำไว้เนี่ย
อร่อยขั้นหนึ่งทำหน้าครับแบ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 บอันนี้เลเวลหนึ่งขั้นหนึ่ง
สบอลไหนลองดู
ได้เลยทานได้เลย
อร่อยยังไงอร่อยเบอร์หนึ่งอร่อยเบอร์หนึ่ง
ดูดูดูตำรวจตำรวจตำรวจพาเมายาบ้า
มึงกินของมึงเองไปต่อยเขาอีก
มันอร่อยหรือมันตะกาววะเมื่อกี้
เอาเรื่องเลงไป
อร่อยมาก
และนี่คือ location ที่เรามาถ่ายกันตลอดนี่โอน่ามาถ่ายกันประจำเลยที่นี่
ไหนไหนวันนี้เนี่ยพวกเราสุดปอกเนี่ยมาเยือนพี่แล้วเนี่ยผมอยากจะถามว่าพี่พี่โอฮาน่านี่มีเรื่องราวอะไรแต่ละคนที่สุดปอกกันบ้างไหมพี่
แต่ผมว่าโอฮาน่าเนี่ยถ้าแบบสุดๆจริงๆเขาต้องแบบเจ็บสุดๆนะ
ดิ้วครับ
ทำอะไรพี่
ล้อรถทับขาหักสองท่อนเอาแผลดูแผลดูโอ้โหนี่นี่เย็บเลย
ไม่เห็นหน้าสูงกว่านี้หน่อย
เป็นพี่น้องกันครับน้องเคารพตลอด
ไปพลาดยังไงอะไปพลาดยังไง
เราเล่นไอ้ยางใหญ่ๆกันใช่ไหมเราก็กิ้งลงมา
เราเข้าไปอยู่ข้างในยาง
อยู่ในยาง
แล้วก็ม้วนลงมาจากเนินสูงๆ
ใช่เข้าไปอยู่ผมเป็นคนที่เข้าไปช่วยน้อง
ไปรอรับ
ไปรอรับ
ข้างล่าง
ข้างล่างเนินแล้ว
ผลักยางไว้
ใช่ยางมันล้ม อืมเสียงดังปัก
ตรงนั้นเลย
ใช่เอาเข้าเรื่องจริงๆเลยผมก็ใจสั่นแบบว่าเราเป็นคนคิดไอเดียแล้วเพื่อนเจ็บเราก็แบบว่าเอ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษนะเวลาหัน
ทำคนแบบร่าเลย
กลับกลับไปบ้านก็ตั้งวงกินเบียร์ต่อ
ยาโพ
โบโพ
ยาโพยาโพยาพาย
พี่ ไม่ได้ใจ
กี่กี่กี่ปีแล้ว
ได้อาจารย์เออหกปี กูอยู่จนสนิทแล้ว
กูรู้เลยว่ามึงชินน่ะ
เราต้องต้องปล่อยไป
ต้องปล่อยหกเจ็ดปี
ไม่ได้เดี๋ยวโมโห
ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วครับผม
เจ็ดปี
อาจจะเจ็ดเจ็ด
เดินทางมาเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
ถูกต้อง
จะเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่น
พวกพี่ๆเขาน่าจะแบบว่าทำงานเบื้องหลังกันมาก่อนอยู่แล้วนะพี่ feel เหมือนพวกเออ feel เหมือนพวกเฟสเด้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
น้องๆวางก่อนอย่าเพิ่งคิด
เขาคุยอยู่
เขาอาจจะเป็นพร็อพไปเฉยก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่สวยไม่สวยยังไม่ได้ insert เลย
แล้วแล้วคืนจริงอ่ะ
เรียบร้อยยังไม่ได้ insert เลยพี่ลองก่อนลองก่อน
เขาที
กินได้ไหมพี่
อันนี้คือของกูนะกูจองไว้นะ
มาขนาดนี้มึงหยิบ
ถ้ามึงจะ mark อะไรเอาซอสด้วยไหมไอ้เหี้ย
แล้วแล้วมีประชุมแบบคิดงานคิดการอะไรกันยังไง
ส่วนมากแล้วผมจะเป็นครีเอทีฟคิดทุกอย่างต่างๆนานาคุยกับลูกค้าประสานงานด้วยแล้วก็มีน้องๆช่วยด้วย
แล้วบางงานเนี่ยมีเพื่อนๆค้านบ้างว่าเฮ้ยอาร์มไม่ดีหรอกมั้ง
มีก็เนี่ยอย่างเช่นเอาเหล็กมาจี้แขนเนี่ยก็ไปคุยกับเพื่อนเฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราจะเอาเหล็กอะลนไฟแล้วก็มาจี้แขนกันเฮ้ยสนุกดี
เราคิดอย่างนี้
คิดอย่างนี้แล้วเพื่อนตอบว่า
ไอสัตว์
พี่นุ้ยอยากลองสักปากด้วยไหมครับโอน่าสักปาก
โอฮาน่า
สวยไง
สักเพื่อเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ไว้ข้างในคนจะเห็นเหรอสักนี่ถ่ายคลิปด้วยป่ะ
ฉลองสามล้าน subscribe
สองล้านครับ
สองล้าน subscribe
หนึ่งล้านปั๊บประทับตา
จี้
ไม่อันนี้สามเอาทุกอย่างมาเล่นห้ามเอาเสียง
หนึ่งคือตลกห้ามห้ามพูดตลกเงียบเราห้ามพูดออกเสียงเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าเราเล่นกันเจ็บๆ
เออลองดูหน่อยพี่
หนึ่งสองสามเงียบ นี่โดนแล้วอู้อู้ยี่โดนแล้ว
อุ้ยนาเมเลยอุ้ยนาเมเลย
お前はもう死んでいる。何？
หมดแล้วครับ
ได้ถ้าใครออกเสียงก็เก็บคะแนนไปทีละคะแนนคะแนน
นั่งหัวโต๊ะอะไร น่าจะย้อนกลับไปได้
อันนั้นฉลองหนึ่งล้าน subscribe
หนึ่งล้าน
สองล้านสักปาก
ถ่ายอย่างนี้ทั้งคลิปเลยเหรอ
เงียบทั้งคลิป
กี่นาทีเนี่ย
รวมยี่สิบนาทีครับ
แต่ว่ามันจะมีหลายอุปกรณ์ครับลูกโป่งดีดปากบ้างเอาเทียนลนบ้างอะไร
เอาเทียนหยดบ้างเอาแม็กแม็กตีใส่ตัว
นี่ไม่ไหว
เข้าใจคิดกันนะแล้วก็มาปั๊มนี่
อันนี้สามล้าน subscribe
โอ้โห
ไหนขอดูหน่อยพี่ทีละคน
เออนี่
ขอลองดูหน่อย
อันนี้ของเดมี
ผมทายาออกหมดแล้วคืออันนี้คือเป็นแผลที่มันในนี่มาแล้วมันก็
โอ้โหตลกแดกนี่หว่าเนี่ย
โอ้ลามซีฟู้ด
<laughs>
เสร็จก่อนแป๊บนึง
จองจอง
โอ้ เอาไปเลยเอาไปเลย
จองอีกแล้ว
ฟังรู้สุดแล้วดีกว่า
เด็กอ้วนทุกคนเลย
มีมีครับมีครับก็เป็นอย่างนี้เลย
มันไม่ใช่แบบในหนัง
ใช่
เป็นเป็นเดือนนะครับเนี่ยกว่าจะกว่าจะหาย
ใช่มึงคิดว่ามึงเป็นจอห์นวิกไง
พี่อาร์มเป็นครีเอทีฟเรารู้แล้ว
ผมเป็นครีเอทีฟผมเป็น เอ อี
เต๋าเต๋ายกไปเลยยกไปเลยยกไปเลย แล้วมาจังหวะที่เขากำลังคุยกันอยู่ เต๋านี่ยังไม่รู้จังหวะอะไรเลย เห็นไหมถามคำถามพี่อาร์มหายไปแล้วและทุกคนนี่แบบว่ารักใคร่สมานสามัคคีรู้อกรู้ใจกันดีจะเจ็บขนาดไหนก็ไม่มีโกรธกันจริงป่ะ
ทำ ohana มาประมาณหกปีแต่จริงเรารู้จักกันมาเกือบสิบปีแล้ว
ก็ไม่เคยโกรธกัน
โกรธกันทุกวันประจำ
ใช่ก็มี แบบพี่มันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าขึ้นอยู่ที่ว่าเราคุยกันได้ไหม
ใช่
ทะเลาะกันก่อนบนโต๊ะเคาะกันก่อนแล้วก็ไปหน้างานก็เคลียร์กันแล้วนี่ถูกป่ะแล้วพวกเราทำงานเคยทะเลาะกันไหมเราไอ้อ๊อดเคยทะเลาะกันป่ะ
มีบ้าง
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
เขาไม่ยอมร้องเพลง
ไหนลองร้องดิ
เพลงกำลังดัง
มันอาจจะไม่เล่นกับเองแต่อาจจะเล่นกับกัส
แจ็คเป็นคาวบอยอ้าว เอาเอาแจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเอาแจ็ค อ่ะจริงแจ็คเป็นคาวบอยอ่ะหนึ่งสองสามไป พี่มันได้จริงไหมพี่ส่งอะไรให้มันเนี่ย พี่ส่งอะไรให้มัน
ก็มันก็น่าโกรธแหละมันร้องไม่ได้มึงไปบังคับให้มันร้อง
ทีหลังส่งเพลงเต็มให้มันดิ
เออเอาเพลงอะไรเพลงเต็ม
เต็ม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 แน่
เอางี้เขารู้ใจกันไม่โกรธกันเล่นอะไรก็ไม่โกรธกันเพราะอย่างนี้เราอยากจะเห็นพี่ๆเขาไปเล่นเกมอะไรไหม
อ๋องั้นเราหาเกมที่แบบว่าวัดความรู้ใจกันดีกว่า
เขารู้ใจกันขนาดไหน
เออว่าจะรู้ใจกันมากไหม
อย่างพวกเราเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้ใจกันแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ใจกันแล้ว อยู่ไอ้เหี้ยออสตาลอยแล้วคาวบอยพ่อเลย
และเกมนี้ครับเป็นเกมรู้ใจหรือเปล่านี่คล้ายๆรู้จริงป่ะแต่เป็นรู้ใจหรือเปล่า
ว้ายตัว ว้าย